ในแผ่นดินนั้น
วัดทิพย์สุคนธารามนะครับ
ยอมตอบคำถามของหลวงปู่แหวนและยอมเล่าเรื่อง
ด้านหน้าก็เป็นพระศิวลี
ฟังดังนี้ คือเมื่อชาติก่อนนั้นครั้งที่เป็นมนุษย์ ข้าเองเป็นนักเลง
วัดนี้อยู่ด้านในนะครับ
ลุง
ต้องผ่านองค์พระใหญ่เข้ามาก่อนนะครับผม
ลืมทุกอย่าง เนื่องจากจิตที่มืดมัวด้วยโทสะอันเป็นกิเลสสะสมอยู่ในดวงจิตมาเป็นเวลานาน โดยมีเจตนาจะทำร้ายผู้อื่นเป็นกำลังเกิดความหวั่นไหวเกรงกลัววนเวียนคอยเฝ้าสมบัติ
สวัสดีครับวันนี้ Mongkol on tour ก็พามาที่วัดทิพย์สุคนธาราม
เพราะกลัวคนอื่นจะมาเอาสมบัตินั้น
ที่อำเภอห้วยกระเจาครับจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
บางพื้นที่เป็นป่าพงไพร
ตรงนี้ก็เป็นด้านในนะวัด
ไม่มีร่องรอยของผู้คนอยู่อาศัยมาก่อน
เป็นพระอุโบสถนะครับผม
ใช่ว่า
จะขึ้นไปไหว้
ที่อยู่
พระ
ไม่มีมนุษย์อาศัยหรือ
พุทธชินราชนะ
ร้าย
อยู่ด้านบนด้านในเห็นหลวง
เพราะกาลเวลา
หลวงพี่บอกว่าอย่างนั้นนะครับผม
อาจจะมีเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เคยสร้าง
อันนี้ก็เป็นด้านหน้าที่จะขึ้นไปครับ
เป็นชุมชนใหญ่น้อยมาแล้วทุกสถาน
มีพญานาคสีทองนะครับผม
ต่อมาเกิดความเสื่อมความวิบัติจนกระทั่งเกิดความล่มสลาย
ไปไหว้พระกันนะครับ วัดทิพย์สุคนธารามนะครับผม
บ้านเรือนแยกย้ายกันไปทำมาหากินที่อื่น
เดี๋ยวไหว้พระตรงนี้เสร็จก็ไป
แต่จะด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง
ที่หลวงพ่อองค์ใหญ่กันนะครับผม
ทำให้สถานที่ที่เคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์กลายเป็นเมืองร้าง
ที่เปิดเสียงกันนั้นคือ
ปรักหักพัง
กอง
ไปตามกาลเวลา
อำนวยการ
กลาย
ไหว้พระแก้วมรกตกับ
ป่าดงแน่นขนาดไปด้วย
พระองค์ประธานพรนะครับ
มีสัตว์ป่าเข้ามาอาศัยทำมาหากินหลากหลายชนิดไม่ทิ้งร่องรอยในอดีตให้เห็นอีกต่อไป หลักฐานที่แสดงถึง
ย้อนแสงนิดหน่อย
เราเคยเป็นที่อยู่อาศัยจะทนทุกขเวทนา
ตรงนี้เป็นด้านบนของ
ก็เนื่องจากผลแห่งกรรมของ
ด้านหน้าของพระอุโบสถข้างในมี พระพุทธชินราชนะครับ
พระธุดงค์กรรมฐานก็แม้หาความสงบสงัด
สวยดีไหมกันนะ
โดย
วัดทิพย์สุคนธารามนะครับผม
จะหลีกหนีประสบการณ์
นี่ก็เป็นทางที่ขึ้นมา
และดงดอยต่างๆไม่พ้น
ตรงที่เห็นหลังคาสีส้มๆนั่นคือกองอำนวยการนะครับ
อ้างเล่าขาน
วันนี้ก็เป็นวัน
แพร่หลายออกไป
ธรรมดานะ
เพราะว่า
วันพุธที่ ยี่สิบ
ที่ได้เกิดประโยชน์
ตุลาคมครับผม
ได้รับฟังหากผู้รับฟังนั้น
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
เล่าให้ฟังนั้นแต่เรื่อง
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระพุทธชินราชด้านในกันนะครับผม ตรงนี้เป็นพุทธชินราชครับ อยู่ในพระอุโบสถ วัดทิพย์สุคนธารามนะครับ ร่มเย็นดีนะครับผม ไปไหว้พระกันนะครับ ภายในนี้ก็สวยงามนะครับผม เงียบๆสงบร่มเย็นนะครับ วัดทิพย์สุคนธาราม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ หลวงพ่อ องค์ใหญ่ที่อยู่หน้าเขาครับผม พระปางขอฝนอยู่หน้าเขาครับผม นี่เรามาอยู่กันที่หน้าองค์พระองค์ใหญ่นะครับ วัดทิพย์สุคนธารามครับ หลังจากที่เราไปไหว้พระ ที่วัดมาแล้วนะครับผม ตรงนี้เขาก็ยังเปิด ให้ คนมาเที่ยวชมนะครับแต่วันนี้เป็นวันธรรมดานะ ไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ บรรยากาศก็จะเงียบๆนะครับ ขณะนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ ก็เย็นๆแล้ว บรรยากาศภายใน ตรงนี้ก็ร่มรื่นเหมือนเดิมครับ แต่ว่ายังไม่มีคนมาเที่ยวนะ เขาเพิ่งน่าจะเปิด ก็เป็นสวนใหญ่ๆมีพระปางขอฝนอยู่ ด้านหน้าแล้วก็ข้างหลังเป็นภูเขานะครับผม วัดแห่งนี้ก็อยู่ที่ อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆองค์พระกันนะครับผม คำกราบบูชาพระพุทธเมตตา ประชาไทย ไตรโลกนาถคันธา อนุสรณ์อ่านไม่ถูก ตามป้ายเลยนะครับ ชื่อท่านยาวมาก นี่ก็เป็นด้านหน้าองค์พระใหญ่นะครับผม พระพุทธรูปปางขอฝนนะชื่อท่านยาวมากนะครับเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ครับผม สถานการณ์ตอนนี้เงียบมาก วันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วนะครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยมีผมคนเดียว ไก่บุญเลิศก็ไม่ยอมขึ้นมาครับ เดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ อยู่ใกล้ๆองค์ใหญ่มากนะครับ หลวงพ่อปางขอฝนนะ รอบๆองค์พระก็ ทำทางเดินแบบนี้ครับสวยงามดีฮะ ด้านหน้าก็มียักษ์อยู่นะครับผม บรรยากาศก็แบบนี้เลยครับเงียบๆ เงียบมากเลยวันนี้เงียบจริงๆไม่มีคนนะมีแต่เสียงนก กับเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ ถ้าจะเข้าไปวัดต้องขับรถเลย องค์พระไปทางซ้ายมือนี่นะครับผม วัดอยู่ด้านหนึ่งครับวัดทิพย์สุคนธารามนะครับ นี่มาใกล้ๆองค์ใหญ่มากครับ ใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ก็เป็นพญายักษ์นะครับผม มองป้ายชื่อไม่ชัดแล้ว ตรงสวนก็ เขียวขจีครับแต่ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับผม น่าจะสถานการณ์ที่ยังไม่ปกตินะ นี่น่าเพิ่งจะเปิดให้คนเข้ามานะครับผม ก็บางอย่างก็ยังไม่ ยังไม่เรียบร้อยนะครับ องค์พระใหญ่ ที่เป็นด้านหลัง จะพาเดินดูรอบๆตรงภูเขานี้จะมีต้นตาล เยอะแยะเลยเป็นแถวไปโน่นเลยสวยงามดี ตรงนี้ก็เป็น รูปปั้นท้าวพญายักษ์อีกตนหนึ่งนะ ชื่อท้าวสุบรรณ คีรีนะครับผม แต่องค์ซ้ายนู้นป้ายจางหมดแล้ว มองไม่เห็นชื่ออะไร อันนี้ก็เป็นองค์พระ พระยืนที่ใหญ่ที่สุดในห้วยกระเจ้านะครับผม บริเวณก็ประมาณนี้ครับ เงียบแล้วก็เงียบครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์อาจจะมีคนนะ วันนี้วันธรรมดาแล้วก็เย็นแล้วด้วยนะครับผม ปีก่อนมานี่คน พอมีเดินชมนะครับ ปีนี้ไม่มีเลยนะครับ ด้านหน้าองค์พระก็จะยาวๆไปนู่นเลยครับ ค่อนข้างไกลอยู่นะ แต่ถ้าตอนที่ผมมาปีก่อนนั้นเขามีรถ บริการนักท่องเที่ยวอยู่นะ เพราะว่าสถานที่กว้างมาก ผู้สูงอายุอะไรก็ต้องนั่งรถเที่ยวชมภายในนะครับ ถ้าอยากเดินมาก็ตรงนี้เลยครับตั้งแต่นู่นเลยครับเดินมา ก็จะขึ้นมาถึง ลานหน้าองค์พระพุทธรูปตรงนี้นะครับ พระใหญ่สวยงามนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปพามาเที่ยววัดไหว้พระที่ วัดทิพย์สุคนธารามอำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ